เขาโทษจะคงตัว ไอ้มันขึ้นมาสัตว์ในเรียนเองเรา
เออ มันเฮ้ย เขาเรียกจะไปตัด ไม่พอดีเลย
โอเล่ค่อยๆเดินมาแล้วนะคะวันนี้
ปล่อยไปเลยลูกเหี้ยปล่อยไปเลย ไปเลยไปไงปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยยาวหรอกมันยาวแห้งหรอก ไปใส่เลยตัววิทย์ดอกฟางงุ้มหัวไปหรอก เอามาเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาพูดมาคือแล้ว ได้ ได้ตะกร้องมาเลยครับ ได้ตะกร้องมาเลยครับ ปราสาทปราสาท เป็นปราสาท เป็นปราสาท
นายตะเงลกิลานุวะละ
ไอ้โก้ยอะก็ไอ้เนี่ยพวกขึ้นปืน
อืมค่อยๆอะเนาะ
อันนาไปไหน
อันนั้นเป็นออกละ
จัดไปจัดไป
เป็นออกอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวโดนช่วงนี้
ไปงานกันมาเนี่ยทำงานทำความมัว
เอา
ปล่อยเขาก่อน
ดูได้ไงได้ลาบอะไรเนาะ
เอา
เออ
เอา เดินเด้อเดินเด้อ
เออ สมเจตนา อันนี้สมเจตนาเด้อนี่เด้อ
อืม คือ
ครับพี่สำรานเด้อนี่
เอา
ฮะ เอออีสำรานเนาะ
ดักได้วะเจ้านาย
ก็ได้อันนี้อันเฮ็ดอันนั้นพอดีไหมตกใจเนาะแดงโถยแดง
ไหน ไหน นี่ก็ออกได้ เวลาเวลาจะออกอะ ขาตัวนี้ลงมา โอเคเนาะ
ว่ามันเดี๋ยวนี้เป็นเป็น นกอันนี้นกซ่อง
ประสบการณ์ล้วนๆเลยนี่
แม่น
เอางานหน่อยงานเถอะ
เต้ครับ
เรามาตัวเราเนาะมื้อนี้
เคยถอด
เออเรามา
สามมือแล้วเนาะ
เออสองมือเรามาเล่นก่อนมื้อนี้
ครับแล้วสามมือเพื่อสิกล้าถอดเนาะ
เราโทรเชื่อดอกผูกให้เราเลยมาโทรเจ้าของตัว
เฮ้ย
ไอ้มาขึ้นมาซับได้เรียกเองเราดู
เออ เออ มันเฮ้ย เขาเรียกจะไปตัด ไม่พอดีเลย
มา
ถ้าไม่ไม่มันยาไปหมดแล้ว
มา
ไปตัดกำพุงกันเด้อนี่
เมื่อเดี๋ยวจัดเดี๋ยวนี้
ข้างหลังมาต้องมัดมาต้องมัดดอก
เวลาเราจะได้เวลาเราทำเดียวแล้ว
เออขันเขาได้ได้ใจทอด ตัวละละ มันตัดมาละหาย เด็ด เด็ดตัดบอก
ครับ
เด็ก ไป อัน โทษดีบ่บ่ทอดบ่ บ่ทอดเป็นบ่
เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนโซ่บ่
เป็นโทแล้วก็เขา
เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนให้เขาเนาะ
อืม
เปลี่ยนนะ
เอาโซ่ใหญ่มา
โซ่ใหญ่มันเปลี่ยนให้เขา
โซ่ใหญ่มาเปลี่ยนเขา
เดี๋ยว
คนน้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปลี่ยนโซ่
ผู้ค้านั่งเอาไปพูดไปพูดเลย
เออ
เปลี่ยนอันเปลี่ยนตอนอันเด็กวัด
จนกินโอ้โตเลยเฮ้ยเออมันเก่งกันเนาะ
วัดมาเลย
คือมั่งเวียนเมียเอาไว้ละไว้
เมื่อวานลากไปไหนเนาะมื้อนี้คือลากได้วะ
สมัครสมัครก็ไปอ่ะ
ทีมเนี่ย
อันนี้ มามา มานอนเฝ้ามาจำสั่ง มาแต่เมื่อวาน
แกอยู่ไส แกอยู่ไส
ไม่นอนบ่ฮะ
มาใกล้ตรงไหนนี่มาใกล้ตรงไหนนี่
อยู่ พูดขาว
ขวาผู้ใดนี่ไม่มามา
ขาว
ไปกับแซ่บไหมเนาะ
เขาเอาสร้างตัวนึงเอามาตัวนึงครับวะ
โอ้เอามา
เนาะ จัดงานบวชสามสามรอบ ไม่ได้บวชเพราะรอบนี่นี่รอบที่สามนี่รอบสามได้บวชแท้แล้วครับวะ
มือได้มือได้นี่
เดือนมิถุนา
อะไรนะ ว่าผมใส่ได้
เต้นปุ๊บเต้น นี่ เต้นอะไรนะ ขาด
ลองตกมันเอาว่า
ขาด ขาด
เออ
ขาดเย็นไป
กวางโล nó quang quang là vui vui
ตีนะพวกกว้างน่ะนำไปออนโบเคยตัวกว้างออนระวังตัวอื้อ
thế
ตาหน่อยนี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหกูกู
nó vôอย่างเดียว
อืม นำออนโบตัวตัวกว้างกูบะเตียนอักโดบ ตั้งตัวเองก็
เต้นหรือเปล่า
ไปก็ปองปลาเจียเนี่ยนะเพื่อนโบ เฉย
คือตัวหาร เกี่ยวหาร
ใช่เดียว นายเขาเวิลลึกคุยกวางกระโดด
เออฮะห้องป้องหรือบ่เรื่องอ่ะ
กัน เอาบุญดิ้งมาเออ
เจ็บลายนึงห้องป้องไง
กันให้ กันให้นะคิดนอเจเลย เสียนอเจเขามองด้วยหางตา
đã vào đây cuối quang quang mà phải
แมนคนยืนเท่ากับให้ยืนซื้อ เขาก็ให้เบาดอกเขาให้ติ้งขิ้งตัว อย่าดิ่งฮะอย่าดิ่งกันว่าแบบหมด
โอ้เลยเฮ้ยไหม ตัวว่าตัวผู้ตัวมาคุย
เราเนี่ยเราเราทำเรื่องมองไหน
ตัวเนี่ยมาตรองคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์เดนเราเราเลย
คนพูดเนาะ
ไปเจอเดี๋ยวเราก่อนจะเอาไหม
คนก็พูดเก่ง
ก็เยอะ
ใช่เลยตัวเดียว
นั่นเด้ถุง ถุงเส้นถุงเส้นเล่น
อ่าตัวต้นโตแบบนี้ตัวเรียกไปตัว
โอ้นี่มียุตัวหน่อย
เลยว่าทำเร็วๆน้อย
มาตาย
เขาไปเอามาเต้
โอ้มองนับเรื่องอะไรกูแบบ
เนียน
พัทยา ไอ้ ก็ก็ก็เต็ม
นะ
เออ
ไทยที่ให้บุญเราไปละ
ตังแต่เราได้ตัว
โอ้
วายไม่เราได้ตัว
โอ้ไอ้ตะเวนลึกเลยฮะเนาะ
ไอ้ตัวตลก
ไอ้ ไป
ตัวตลก
ตัดอะไร
แต่ตัวตลกไอ้ไอ้เคยเคยพึ่งดู ตัว
ตายอย่างเดียวบุญจริงเราไปละเออเออ
มันรับเองอะไร
นะเจ้าอากระบือตรงนี้นะ หรือว่าต้องยาวจันทร์
ตายอย่างเดียว
ล้างลง
เออได้
ตัดล้างโคกไอ้เบอร์ตัดไอ้เบอร์
อันนั้น เอาไปเลย
แต่จะเป็นล้างไอ้เสีย
จะขาวเกิน
เออตรงนี้เนาะ ว่าอย่างเดียวไอ้บุญ
จัดออดอีกไปดิ เอา แล้วใช้ได้นี่ เอานี่ ไร บ้า เออเราเลยเราดูได้นี่นี่นี่เราต้องเล่นเราเราต้อง มามามาโชว์ ไอ้ทะเลอ๋อ
เห็นเมื่อกี้เนี่ย